Z ที วี
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดร่วมสนับสนุนอย่างยิ่งใหญ่ เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันมวยไทยระดับโลก THAI FIGHT ปลวกแดง ซึ่งนับเป็นการกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ของศึกมวยไทยบนสังเวียนระดับโลก ครั้งนี้ได้เนรมิตลาน ซี เค พลาซ่าปลวกแดง จังหวัดระยอง เป็นสมรภูมิเดือดสุดอลังการ โดยจัดการแข่งขันตามมาตรการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรม ด้านการกีฬาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ไฮไลท์ของงานอยู่ที่การแข่งขัน ISUZU CUP SUPER FIGHT สองพันยี่สิบ เป็นการพบกันระหว่างกล้องไกลเอนนี่มวยไทย แชมป์มวย ISUZU CUP ครั้งที่ สามสิบ พบกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช ชกแบบสวมนวมในพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัม โดยทั้งสองต่างปล่อยอาวุธมวยไทยครบเครื่อง ทั้งหมัดเข่าศอกก่อนที่กล้องไก่เอนนี่มวยไทย จะปล่อยไม้ตายศอกซ้ายเข้าเต็มศีรษะราชสิงห์เอาชนะน็อกไปในยกที่ สาม รับเงินรางวัล สามแสน บาทไปครอง พร้อมสิทธิ์ในการลุ้นแชมป์บนสังเวียนเกียรติยศ THAI FIGHT สองพันยี่สิบ
ท่านประธานคะ ISUZU CUP SUPER FIGHT มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
はい。えっと、この、えー決戦の勝者がですね、えータイファイトにせんにじゅうで、えー王様のトロフィー、そして D-MAX をかけて戦うことになります。
ท่านประธานบอกว่า ISUZU CUP SUPER FIGHT มีความสำคัญมาก เพราะว่าแชมเปี้ยนของศึกครั้งนี้นะคะ จะเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขันมวยไทยโลก THAI FIGHT สองพันยี่สิบ ชิงถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ All New Isuzu D-Max ค่ะ ท่านประธานบอกว่าวันนี้ก้องไกลชกได้ดีมากนะคะ สามารถชนะน็อกคู่แข่งได้ด้วย ขอให้ฝึกเยอะๆ แล้วก็พยายามที่จะรักษาถ้วยพระราชทานของในหลวงไว้ให้คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไปนะคะ ท่านประธานก็อยากเรียนเชิญชาวไทยทุกท่านให้ส่งกำลังใจเชียร์ก้องไกลแชมเปี้ยนศึก ISUZU CUP SUPER FIGHT ที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยใน THAI FIGHT สองพันยี่สิบ รอบแรกวันที่ สิบ มกราคมนี้นะคะ เพื่อให้เขาผ่านไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ด้วยค่ะ ขอบคุณท่านประธานมากนะคะ แล้วขอแสดงความยินดีกับก้องไกลด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ตลอดมาอีซูซุมุ่งมั่นต่อยอดเจตนารมณ์การสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยอันเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ภายใต้โครงการรักชาติรักมวยไทย จัดศึก ISUZU CUP ศึกมวยไทยระดับตำนานที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และยาวนาน และยังคงยืนหยัดให้การสนับสนุนกิจกรรม การแข่งขันมวยไทยระดับนานาชาติ THAI FIGHT อย่างต่อเนื่อง โดยมีความภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมให้วัฒนธรรมไทยแพร่หลายไปสู่สายตานานาประเทศ